ตามพี่อ้อนพี่หมีค่ะ มาเบิ่งน้ำนา เพราะว่าข้าวถอกแล้วค่ะ ข้าวก้ม ฮวงข้าวก้มแล้วเป็นน้ำนมแล้ว นี่เนาะค่ะ ข้าวอีกประมาณ เอ่อ วันที่สิบห้า สิบหก มีพฤศจิกากะสิได้เกี่ยวกันแล้วค่ะ ข้าวเหลืองแล้ว อันนี้ข้าวก้มฮวงเป็นน้ำนมแล้วค่ะ บรรยากาศ ปลายฝนต้นหนาวค่ะ เดือนตุลาสิเข้าพฤศจิกา ข้าวเริ่มสิแก่แล้วค่ะ ตามพี่หมีกับพี่อ้อน ไปเบิ่งน้ำนา ไปเอา เอาน้ำออกจากนาเพื่อที่จะให้ข้าวมันแก่เนาะค่ะ อืม โอ้ ข้าวของสาวอีสานอยู่ทุ่งนาแก่แล้วค่ะ เม็ดเหลืองแล้ว ข้าวฮวงเหลืองแล้วค่ะ พี่อ้อนข้าวนั่นแหละเด้อเนี่ย ข้าวแก่แล้วค่ะ นี่เป็นข้าวมะลิ อ๋อ ข้าว เออ ข้าวเหลืองแล้ว เดี๋ยวก็ได้เก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วค่ะ ข้าว ข้าวนาปี อืม ค่ะ บรรยากาศทุ่งนาค่ะ ข้าวบางที่มันก็เป็นข้าว เอ่อ น้ำนมเนาะค่ะ ยังบ่ทันได้แก่เป็นน้ำนม เดี๋ยวตามกับพี่อ้อนพี่หมีไปทุ่งนา สิมีหม่องปลาข่อนบ่ค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งกัน
มันไก่น้ำนมแล้วนะ
อืม โอ้ ข้าวหางใส
อืม
แม่นอยู่มันกำลังพ่อเมาบ่พ่อเมาแม่นบ่
มันพอเมาแล้วเด้อนะพอเมา
โอ้ ไปเฮ็ดข้าวเมาในแปลงเรา
พอเมาแล้วห่วงแม่ห่วงลูกก็สิเป็นน้ำนมละ
เออ ห่วงแม่ อันนี้เป็นห่วงแม่มัน
อืมห่วงไงคือห่วงแม่ห่วง
หางหางใสนะคะลักษณะหางใส เดี๋ยว เดี๋ยวแกะเบิ่งเนาะค่ะ
นี่
หางใสนี่มันก็คือสิเริ่มแก่เริ่มเหลือง เป็นเม็ดตัวน้อยเกินวะนะคะ เริ่มที่เป็นเม็ดแล้ว เป็นเม็ดข้าวสาร เขาเอิ้นว่าหางใส เป็นเม็ดข้าว ถ้าเป็นห่วงลูกก็สิเป็นน้ำนมอยู่ค่ะ เป็นน้ำ เป็น เป็น เนี่ย เป็นน้ำนมค่ะ เป็นน้ำนี่ ลักษณะเป็นน้ำ เนี่ย เป็นน้ำอยู่ เขาเอิ้นว่าข้าว ข้าวเป็นน้ำนม จ้ะ นี่ เป็นน้ำ หางใส อีกประมาณอย่างสองอาทิตย์ก็ได้เกี่ยวจ้ะสนะเอ้ยน่ะ สองสามอาทิตย์ก็ได้เกี่ยวข้าวแล้วค่ะ อืม ข้าว น้ำข่อนปากท่อมีบ่ละปลา ว้าว
โอ้เข้าไปในท่อ
เอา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 ไม้เคี่ยวออก
โอ้
เฮ็ดจังได
จังไหนวะ
โอ้ปลาค่อปลาค่อปลาค่อเอ้ยปลาข่อนปลาข่อน
เข้าไปในท่อเบิดเนี่ย
เตี้ย
เอา สิไปสระมาทางนี้เลย
เอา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 เฮ็ดจังไดล่ะบัดนี้ อู้ปลาเต้นปลาเต้นค่ะปลาข่อน
เอาล่ะ อยู่ในหู
เอา
เอา
ได้บ่ล่ะสนา
บัว
อ้าวเฮ็ดจังได
โอ้
มันเข้าไปเลยเตี้ย
เข้าไปในท่อ
จังไดเฮาสิเอามันได้ ปาดเอาปิดท่อไว้ <laughs> ปิดท่อไว้ซั่น ปลาเข็งปลากระเดิดอ้า เออปิดท่อไปก่อนเอาแล้วเฮาจังได๋สิเอาพวกนั้นมันได้ซั่นมันเข้าไปอ่ะ
ยังมา
เดี๋ยวพี่อ้อนเอาลงเอาปลาข่อนปลาข่อนปากท่อ ว้าวได้ปลาค่อ อืมได้ปลาค่อ
มีอะไรวะ เข้าไปในหูเลยเนี่ย
อืม หูหม้องใดเนี่ย
อยู่ในท่อละ
แต่
อืม
สิเฮ็ดจั่งใดจั่งสิได้บ่นะ
จังหวะ
อั่นคือบ่รื้อต้นข้าวออกกว้างๆแหน่ รื้อออกได้บ่นาหลาย
หัวไว้ก่อน หนาอะไร
ข้าวนาข้าวผายเนาะ
มันทับกันแล้วแอม
อืมน้ำมันไปลึกบ่เนี่ยซั่นน่ะน้ำไปกว้างบ่
กว้างบ่บ่กว้าง
อืม บ่กว้างว้ายได้เที่ยละจักโตน่ะ
อืม
เที่ยละสามสี่โตเบ้ยโอ้ยอยากลงหาน้ำแคบๆนึงเว้ย
เสียดายปลาค่อตัวนั้นเลย
เนาะข้าวของเจ้านี่ยังเป็นน้ำนมอยู่ในย้อนเนาะ
วานลงเย็นหนึ่งเนาะ
วานรุ่นเพิ่นแม่นบ่
อืม
วานรุ่นพี่หมี ปาดว่าได้ปลากระเดิดปลาค่อ
อืม เออ
น่ะข้าวยังเป็นนี่อยู่ เป็นน้ำเท่านั้นย้อนเนี่ยของเจ้าเป็นน้ำอยู่นะ เป็นน้ำ เป็นน้ำนมน่ะเป็นน้ำนม อืมฟางได้เรื่อยๆอยู่นะ ข้าวเป็นน้ำนม มัน <coughs> ยายหมีวานก่อนเนาะว่ายายหมีประมาณวันก่อนเป็นสองอาทิตย์พุ่นติ
จ้ะ
อืมแม่นอยู่ เบ้ยเพิ่น จับปลา จับปลาข่อน <laughs> มึงลงหน่อยเว้ย ปลาได้ทีละห้าแล้วหกตัวหอบเอาเลย หอบเอาเลยหอบเอาเลย อ้าหมองเขานี่จังได๋สิลงได้วะ ปลา บ่เห็นตัวปลาเนาะ
โอ้ย เขาไปอยู่ไหนเนาะเนาะ
อืมอ๋อมันมีหนองเท่านี้ติน่ะ
ตามไปก็ได้
หนองบ่กว้างดอกเว้ยน่ะ อืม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  จ้า ปลาเข็งส่วนมากสิเป็นปลาเข็งเนาะ ปลาเข็งกำลัง
อืม
กำลังพองามๆ
ไม่ไม่
ไม่ทาง เสียบไว้ จั่งใดมันสิได้ปลาค่อในท่อ
จังว่า
<laughs> แล่นเข้าท่อ ท่อน้อยหรือท่อใหญ่มันแล่นเข้าท่อน้อยพุ่นแม่นบ่
คอใหญ่บ่
เอ้าท่อใหญ่คือขาดน้ำแล้วมันเต้นเข้าไปเลยติ คือป้องเอานี่เด้ๆปลาทางนี้ทางนี้เพีย
เออ
นี่เด้ทางเทิงเพียนั่นๆโอ้ปลาค่อปลาค่อ ว้าย ปลาช่อนปลาช่อน ปลาค่อน้อยอู้ปลาค่อกำลังงามเนาะ
นี่
อืมปลาค่อ
เอ้า
โอ้ยโอ้ยอยากลงไปจับนำ คือสิลงบ่ได้ดอกมันแคบค่ะ ถึงว่าพี่อ้อนเป็นคนผู้น้อยสาวอีสานลงไปก็สิผู้ใหญ่พี่ย้อนหมองพี่อ้อนหมองพี่อ้อนหมองพี่อ้อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยเอานี่ก่อน
เด้อ เต็มเต็มหนอง ปลาหลดมั้งอยู่ทางก้นเจ้าน่ะน่ะ แม่นอยู่ดอกน่ะอยู่ทางหลังน่ะปลาหลด เอามันเป็นหม่องเข้าไปติ
อืม
โบ้ย คักแน่แท้ บรรยากาศ
เอ้า เนี่ย มันมีตัวห้ามอยู่นะ
ปลาค่อ เบ้ยป๊าดหนองน้ำน้อยๆเพียๆๆหม้องเพียนั่นๆๆปลาหลดแม่นบ่นั่นจ้าเออๆปลาปลาค่อ
นี่ติ โอ้โมเมนปลาเนียงนู้นน่ะ
ติโอ้ปลากระแยงมันปาก
อย่าบ่บ่กลัว
เนี่ยถ้าอีกตัวหนึ่งหั่นน่ะหั่นน่ะนั่นน่ะอีกขนาดเนี่ยนี่นี่หม้องใบไม้เขียวๆเนี่ย
ปลาหลุดแล้วเอง
ปลาหลดเออทับแล้วเจ้าทับแล้วเจ้าดินทับมันแล้วอ้าว บ่ได้ซ้ำเจ้าทับมันแล้ว ปลาหลดน้อยละนั่นเด้หั่นขึ้นมาอีกแล้วนั่น นั่นหนองน้ำน้อยๆได้สิได้เป็นบักโลสองโล
นี่แหละโอ้
มื้อเช้าตาก็ได้หลายอยู่ตั่ว ได้อั่น ปลาค่อ ว่าลีนั่นว่าอั่นถ้าบ่เป็นท่าถ้าสิเอาสวิงไปซ่อนปลาหลดหม้องฝายเนาะยายซะน้ำตกซะมันก็ได้ <laughs> อ้าวคุณพี่หมีคือนานมาแต่ว่าไปยามไสอะ ป๊าดปลาได้หลายเติบแล้วนะ หนองน้ำน้อยๆหนึ่ง เฮาบ่สามสิได้เบิดบ่น่ะพุ่นน่ะมันบ่อนอยู่บ่พุ่นน่ะ
ไหน
เด้เพียเพียเด้หัวมันหั่นน่ะ
ปลาเข็ง
มองปลาปากเออมองหน้าปากท่อน่ะ
ปลาเข็ง
ฝาปลาท่อฟังทางนี้ นั่นหัวปลานั่นนั่นบุดดุนบุนอยู่นั่น
ปลาเข็งนะเออ ปลาเข็ง
เออนั่นล่ะ อ่ะใส่เบิ่งโอ้โหได้หลายแล้วเนาะ
เอา
หนองน้อยๆนึงก็ได้ เอาเอาแต่ด่างเขียวอันนั้นล่างโอ้ยเหยียบน้ำ
เก็บน้ำมัน
สามยุบยอบ
เยี่ยมยับเยี่ยมยับ
อืมย้อนยังบ่เบิดเด้น่ะเนาะ
ยังบ่เบิดยังว่าเอาเข้าไปสนให้กลข้อสองตัวกว่า
ใส่ถุงยายมีอะ
ไปยืนตายอยู่ผู้ที่ปอบนะ
เนื้อหนองน้ำน้อยๆหนองน้ำน้อยๆก็ได้ปลาตั้งหลาย เดี๋ยวสิลงไปเบิ่งกลางทุ่งนาไร่นาอีกเนาะค่ะเพิ่นว่าอีพี่หมีบอกว่ามันมีอีก ท่อหนึ่งหนองหนึ่งอยู่ เดี๋ยวไปเอารถขี่ไปเบิ่งกลางนาก่อน นี่เป็นข้าวพันธุ์มะลิเด้อค่ะมะลิมันก็สิแก่เอ่อก่อนข้าว ข้าวกขหกหรือข้าวเหนียวค่ะ ข้าวเริ่มฮวงเหลืองแล้วปลายมันเด้อค่ะปลายฮวง ค่ะ ข้าวเริ่มเหลืองแล้ว
เออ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  จ้าจ้าไปที่นี่ละ
ปลาเต้นออกจากคุพี่อ้อมน้ำเก็บ <laughs> เทนออกแหมเทน้ำดำๆมันออกมือต้องไว้ติ
โอ้โหจ้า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 
เออเนาะ
เขาบอกไผ่ฮึ
แต่เต้ยอยู่ไสอื้อข้าวเหลืองแล้วเนาะย้อนเนาะเนี่ยข้าวมะลิน่ะเหลืองแล้ว
อืม ปะ ตั้งมือก่อนเนาะ
อืมล้าง
โอ้ยมันก็บอกให้กูเอาไปขักอัน น้ำใส่อยู่โอ่งกูยังไม่ได้ยากนะ